ครับมาเบิ่งสาวครับพี่น้อง สาวไทยเละ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอามา เบิ่งเพิ่นเลี้ยงลงครับ เลี้ยงปู่ตาอยู่บ้านหนองยาวเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ ด้านนอกก็จะเป็น ศาลปู่ตานะครับพี่น้อง ขึ้นป้ายไว้นะครับนี่จะเป็นทางเข้านะครับ ครับเส้นทางเส้นนี้จะมาจากบ้านโนนไทยครับ เส้นนั้นมาจากบ้านหนองยาวนะครับ แล้วก็ ลงเข้ามาเลยครับพี่น้อง ดอนปู่ตานะครับพี่น้อง เจ้าเลี้ยงปู่ตาอยู่ในนะครับ ไปครับเข้าไปเบิ่ง
ลงเอาดินลงดินมาท่านไว้เอาเข้าลงดินเลี้ยงลงนั่นเลย
พอเดือน 3 นี่เขาจะเลี้ยงขึ้น
ปีนึงเลี้ยง สองเทื่อ
ตรงเถื่อ
อ๋อ
คือว่าเอาเข้าขึ้นเราครับเอาเข้าลงดินนะว่าง่าย
เอาเข้าขึ้นเล่าเอาเข้าขึ้นเล่าคือเลี้ยงขึ้นอันนั้น
อ๋อ เลี้ยงขึ้น
สิลงนาก็คือเลี้ยงลง
ครับ
ก่อนลงนาเนาะ
ก่อนลงมา
เลี้ยงก่อนลงนา
คือว่าเดือน6นั่นแหละไปเอาเดือน6เป็นหลักแล้วแหละ เลี้ยงลงถ้าขึ้นคือเดือน3เดือน3มันไม่3ค่ำนั่นแหละตามประเพณีที่
เดือน
สามโอ้ยสามคำ นะครับ ประตูจ้ำนะครับนี่ น้องเห็นบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพิธีเพิ่นครับพี่น้อง
ถามที่นี่แหละวัด
อันนี้จะเป็นปูมันบ่
เป็นผู้
อันนี้จะเป็น
ผู้นี่เป็นพระบ่ครับ
เป็นพระ
อ๋อ
พระ
อันนี้เป็นเจ้าเมือง
อันนี้เจ้าเมือง
เจ้าเมืองครับที่ห้องก็เป็นเจ้าเมืองครับว่าคือตะกี้กับเป็นภาพเป็น
อ๋อ อันศาลหลัง อันหลัง
ห้องเพีย
ศาลหลังน้อยๆนั่นเด้ซะ
เพราะอันนั้นมันเป็นที่พักเพิ่นแต่ก่อนบ้านนั่นแหละย้ายขึ้นมานั้นเป็นที่เรือนรับรองเพิ่น
อ๋อ เออ
ใส่ว่า แขกไปแท้บ้านคือเดียวนี่แหละคือมาเวียตรงนี้
เอ อ เออ
วันนี้หลังนี้เป็นที่สั่นของหวานนี่หลังนี้เราจะเห็น
เออ
หลังนั้นเป็นที่สั่นของข้าวพร้อมกับหลังนี้หลังนี้เป็นสั่นของหวาน
อ๋อครับมีสองหลัง
นะมัน แยกกันเบิ่งเฮือนเพิ่นมันที่รุดกันคือเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็สิลื่นมา
โอ
ผู้น้อยเพิ่นก็สิรุดลงไปคือเพิ่นเป็นโยม
้ อืม
หลังนั้นก็คือการเห็นบ่หลังนี้แต่ก่อนเป็นบ้านหลังนี้
โอ้
เลยเพิ่นก็รุดกันเห็นบ่
อืม
นะ เพราะตามที่นี้เขากับผู้ใหญ่ก็ต้องอยู่เหนือผู้น้อยเนาะอาทิตย์เพิ่นก็
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งเวลาอีกหน่อยก่อนเดี๋ยวครับ
จำก็อยู่ในแหละ
จำอันนี้พ่อก็เป็นจำบ่ครับ
จำ
คนดำเนินการพิธีบ่ครับพ่อ เป็นคนดำเนินการบ่ครับ
แม่น
ครับอันนี้น้ำกันนี่พวกนี้ก็คือกันนี่
คนเว้าคนแต่ง
อ๋อผู้เป็นคนพาบอกพ่อบ่
ผมเนี่ยเขา
อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าออกมาอยู่น้ำหลังเขา เพราะว่าเขามาอยู่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่เป็น
เขาเจ้าเอาผู้เฒ่าให้จำมานะ
ตั้งแต่เมื่อ ตั้งบ้านหนองยาวเนี่ยเขาเจ้า
อันนี้คือเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ครับเป็นเจ้าเมืองเก่าบ่ครับนี่เป็น
เป็นเจ้าเมืองอันนี้ครับ
ครับบรรยากาศรอบ
นี่ต้นตระกูลมันบ่ครับ
ๆพ่อแม่พาเฮ็ดมา
นี่ก็สันนิษฐานจริง
ครับผมจุดธูปครับพี่น้อง
เพราะมันมีสองสามตัวนั้นมันยังบ่ทันตัวนั้น
คือแตกเครื่องว่าฉันคือบ่จ่ายเครื่องข้าว
แข่งวะ บ่ปู่นี้เพิ่นสัตว์เข้าแล้วเพิ่นเอาให้แล้ว
โอ้ยังหมดบอกเลยตัวไป
นี่อีกอันนึงจะเป็นเลขสี่ซะบ่หัวเหลี่ยมแดง
เนาะคือเลย
2 3 4
ไม่เลขหนึ่งบ่
เดี๋ยวก็สิสุดแล้ว
บรรยากาศด้านในครับพี่น้อง คนก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าช่วยเราไปปักบอก
จุดไหนล่ะ
ฮะ
จุดไหน
ช่วยเราเพิ่มตัวบอก
จุดคนเลยด้วยเขาจะตาย
หาผู้ใหญ่จุดก่อน
เยอะก็ไปอันพุงไปหน้าเขาบ่ได้ขาดไม่เข้าใจ
ครับพี่น้องเริ่มพิธีแล้วครับ
เอาแล้วมา
ที่เลี้ยง
เอาหอมเด้อน้องเด้อกะเด้อบัดนี้เด้อ เอากะ
กูไอ้ฮอดมือฮอดเป็นได้เลี้ยงลงเล่น วันนี้ วันไหนวันนี้ละวันนี้ละเดือน6นี่ละออกไป
6 มื้อ 11 ค่ำวันเสาร์
นี่ละเลี้ยงลงว่าบ่มีเรื่องของเด้อป่วย มีมากินข้าวมีเครื่อง มีเครื่องกินมีก็ทั้งหัวหมูทั้งไก่
ก็เห็นมันมาว่าเล่นไก่เนี่ย
รักษา
น้ำยาง
ลมฟองให้ได้สวยครับมาได้บางอย่าง
ตำบลเตือนตำบลจักฝนตกเริ่มมาบ้านกันธรรมดาแล้ว
เงินรับรองครับนี่ครับผม ของเพิ่น ฮะ อันนี้เพิ่นว่าจะเป็นเฮือนรับรองครับพี่น้อง
มี ผ้าหวานเลย
ปลาหวาน
อันนี้เฮือนผ้าข้าวนั่นผ้าหวานเฮือนหลังนั้นเป็นผ้าหวานอันนี้ข้าว
อ๋อ จะมีสองหลัง
อันนี้เรือนรับรองของผู้เพิ่นกินข้าว
มีสองหลัง อ๋อ
อันนั้นเรือนรับรองผู้กินหวานผู้เป็นพระพวกผู้ผ้าขาวพวกอย่างที่อยู่ทางนั้น
อ๋อครับนี่นะครับเบิ่งประเพณีบ้านผมนะครับพี่น้อง มันจะเป็น
เรือนรับรอง
เรือนรับรอง ผ้าหวานครับ จะมีสองหลังครับพี่น้อง
เลี้ยงขึ้นค่อยสิเลี้ยงหัวหมูหัวหมูหัวนึงเด้อ อยู่ใส่กระได เลี้ยงหัวหมูตัวเก้าหั่นแหละหัวนึงค่อยขนาด
นะครับพี่น้องครับ ถ้าลุ้นเอานะครับเด้อ
อ๋อ เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าลุ้นเอานะครับพี่น้องเดี๋ยว ให้ทูบมันอันนั้นก่อนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เองครับ ยัง
เขาได้ยาพอนึงได้ยาแล้วก็ห้องใส่เพิ่นเอามึงด้วย ไปอาลาดนี่เลย ว่าผมคิด
เลขสองอีหลีเนาะ
สองวันที่สามที่แน่เลย ฮะ หนึ่งสองอันนี้ฮะแต่ว่าวันที่สามบ่
จังหวะ นี่นะครับพี่น้องดวงไฟดวงมันเด้อ137ครับ
137
นี่ครับพี่น้อง
เก้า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 
เลี้ยงเสร็จแล้วก็จะให้พวกผู้เฒ่าคนผูกแขนให้นะครับ
เก้า
ผู้เฒ่าผูกแขน
ให้เนี่ยก็ให้อายุยืนคือเจ้าแด่ เบายืนยืนเด้อ มาแล้วแม่อันก็ป้าทางหลังนะ
ไป
เรียกกำนันมาซันกำนันแล้ว
ไ
หลายร้อยคนบ่ จนเล่น
เดี๋ยวพี่น้องผมจะเข้าไปผูกแขนนะครับ
เขียนเลขหันเบิ้งเลยเด้อเงยหน้าขึ้นเลยเด้อวันสุดท้ายว่าเส้นนี่ลุกขนาดไหน
ดีไม่แห้ง ความไข่จะให้มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ นอนหลับให้จะได้เงินพัน นอนฝันให้จะได้เงินหมื่น เมียนมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษให้มาพานมาหาย มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ หลานนอนหลับให้จะได้เงินพัน นอนฝันให้จะได้เงินหมื่น เมียนมือไปได้แก้วมณีโชติ
ลูกมันลูกตกเลยจนขาดลูก
เออ อะไร มันควรมี ฝากกับมีแต่เอ็ดเนี่ย โชคสองประการ มันควรเงินเด้ออะไร เอาทางนี้ก็ได้
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ มีผู้ไปเด้อ เงินผมก็เลย บ่มีเมียแหละ จักไปไสหมอนั่นก็เลย หมอรวยก็เลย ไปอยู่ อยากอยู่เฮือนได้เดี๋ยวนี้
คุณบิดา คุณมารดาคุณแก้วสามประการ
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศด้านในนะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ
ลืมเลยนี่
ได้ผัวได้
เออ หาผัวก็เนี่ย
เอาน้อยแล้วเล่าได้ เล่าสีก็ได้
เขาบ่อยู่จากบ้านครับ
นี่
พุทโธ ปะฏิคคัณหันตุ ชะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจานะ วะ เจตสวา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหันตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจานะ วะ เจตสวา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง สังโฆ ปะฏิคคัณหันตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ
ผ้าถอยครับพี่น้อง <laughs>
ตกใจเบิด
ผ้าถอยครับพี่น้อง
นั่งต่ำยังนั่งบ่ได้
เอ๊ะ
เนี่ยระบบ
นั่งโวย
ผ้าถอยครับพี่น้อง
มันจังคือผู้เฒ่า กันบ่คือ
มันต้องเอาโต๊ะนั้นมาตั้งคือเก่าเลยครับโต๊ะคนเอาเลย
โทษอะไร
โต๊ะนั้นออกมาที่ตั้งยับมาสักก่อน
เอาไว้ทั้งกล่องทั้งกล่อง
<laughs>
เอาเกลียวไปใช้ฮึ
นี่ครับเลี้ยงหลังจากเลี้ยงไปแล้วนะครับ เป็นผ้าถอยนะครับพี่น้อง
เอาอีกว่านี่
เป็นผ้าถอย
ปีนี้มันมีคิ้วมีตาเลย
มีเลขบ่ล่ะ
แม่น
<laughs>
มาทางพีจะเห็นคัก
ได้ล่ะ
เออมาทางพีจะเห็นคักมาแล้ว เห็นเจอ ดวงดีได้ดวงดีดีดูบองดวงบ่ดีก็ได้คือเขาหั่นแหละ
เมื่อกี้ได้เมื่อกี้เนาะ
นี่ได้หน้าผากคนนี้
ออก93
ดำๆ
โอ้โอ้บักหา
เบิ่งเอานะครับพี่น้องเด้อ
หาดูดิ ของหัวไผนี่
จักตัวใดผม
เฮานี่แหละ
บ่เห็น
แมว แมวโอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดงาม เจ็ดงาม
เห็นแล้ว
เบิ่งเขาขออนุญาตเด้อเฮ็ดยังไงให้ผู้เฒ่าคนเด้อ
ตักเลยตักลงไปปันเลย
จักตัวใดผมบ่เห็นครับพี่น้อง
ปู่เอ้ยสาธุเด้อปู่เด้อ โอ้ยบักหามานี่หามาทางนี้หา พี่นะ
ไหนล่ะ
พระพี่หาเห็นงามขนาดเลยหาคุณนะเห็นบ่เห็นบ่ของมึงเห็นบ่ว่าไหมคะ
นะครับพี่น้องกินให้อยู่ดีไม่แห้ง
มีคนหนู
กินให้อยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง
มีแห้ง
ครับ
กินมาถอยนี่แหละแซ่บ
ป้าบ่เห็นนะ
อันนั้นนะขวดนะ ให้พ่อเขา กินไม่อุ้ยดึงขวดนะ เย้ อุ้ยเอา
เล็กสอง
เอาได้เอาเลยบ่เป็นหยังของปู่กินได้มาทุกคน เอาเลย มามันจะไปสิได้มวยพี่
ของปู่ปู่เพิ่นให้กินเลยอยากกินของปู่นี่นะ
พี่พูดเอา
โอ้ยายกัน
เปรี้ยว
พาถอยครับพาถอย พาถอยครับ
พาถอยกิน
ครับหลังจากเลี้ยงแล้วแล้วก็
เลี้ยงปูเรียบร้อย
เอาไหมข้าวต้มนี่นะ
ครับถอยครับพี่น้อง
เอา
มาบ่ทันอ่ะ
กินให้มันอยู่ดีไม่แห้ง นะครับพี่น้อง กินให้อยู่ดีไม่แห้งกินให้แบบ นี่ครับดูจำครับ บรรยากาศด้านในจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งผู้สาวครับพี่น้อง สาวไทยเละ <laughs> สาวไทยเละครับพี่น้อง
เด้อเงินต้นเด้อพี่น้องเด้อ 1,670 บาทเด้อ
นะครับปู่ตา จะเป็น พระนะครับ ปู่รูปนี้จะเป็นพระนะครับ ปู่ตาบ้านหนองยาว โนนอุทัยนะครับ อันนี้ปู่ตาคนนี้จะเป็น เจ้าเมืองครับ เจ้าเมือง นะครับ บรรยากาศด้านใน น่าจะ มีอยู่วะ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ